ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะที่มา ก็คือ เราจะมาเล่น Roblox คือไม่มีอะไรจะเล่นอะคือ ความจำจะเต็มแล้วดู โอ้โห ความจำจะเกือบจะ แล้วทีนี้ฉันก็มาเห็น Roblox อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เกมจริงๆนะ อันนี้คือ Roblox นะ แล้วเหมือนมากเธอดูดิอืมทำไมมันเย้ายวนให้ฉันซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ ลองเล่นสิ ข้าม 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 มีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ย ดี ดีต้องมีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ย โอ้ย คนไทยด้วยนะ Made in Thailand คือเล่นเกมนี้มาก่อนนะจ๊ะ ก็เลยชินนะจ๊ะ ถ้างั้นไม่ชินหรอก เว้ย เปิดตัวนี้ก็ยากเหลือเกินเนาะ นานมาแล้ว กระสือลากไส้ ทำไมของไม่สั่นนะแม่ ไม่สมจริงเลย มาแล้วมาแล้ว เอาย้อนกลับ เอาหลอนปะเนี่ย เอาอีกแล้ว เอาเอาเอาไม้กวาดฟาดผีได้ไหมเนี่ย อืมอ่ะมีชา เป็นชาลีเหรอ ชาลี ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเซ็นเซอร์เอา เมื่อกี้ตัวอะไรชาลี monster กับชาลีมันต่างกันยังไงวะอะไรยังไม่เจอถุงสักถุง อ๋อ อ๋อ เป็นช่วยหา ช่วยหากันฉันหลอนหัวไปหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะจ๊ะ เป็นไรเนี่ย ไอ้ แล้วจะมืดไปไหนเนี่ย ไม่กล้าขึ้นนะมันมืดอะ ไม่มีไฟฉายอะไรให้ขึ้นเลยเหรอ ชั้นใต้ดินดีกว่าปลอดภัยเออลืมเล่นตั้งนานแต่ลืมว่ามีชั้นใต้ดิน แล้ว มันจะมาไหมเนี่ย ไอ้เจหอยสัง ไม่เจอเลยสงสัยมันจะเอิ่มมีคนเอาเรื่อยแล้วโหพลาด แหก โอ้ยมึงมาไม่อย่างนี้เนาะ เฮ้ยพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว โอ้ บักตั้งนานอ้าว เกมมึงหาเรื่องกูเหรอ โอ้ย เราต้องเอาเกมเข้าใหม่ดิบัก โอเคเริ่มใหม่นะจ๊ะเมื่อกี้อีผีตัวนั้นไปนู่นและเรายังอยู่จุดเดิมอยู่มันมันบั๊กไงจ๊ะ เกิดที่เดิมแกะ โอ้ยเกมโอ้ยหัวร้อนแล้วเอาเครื่องก็ร้อนเหมือนกันเอา เอา ออกอะอยากไปแต่ไม่กล้า โอ้ยมันอยู่ด้านหน้าเลยอะ วิ่งค่ะวิ่งออกไปเลยค่ะ เร็วเร็ว เร็วเร็วค่ะเออเกือบตายแล้วฉัน เกือบตายแล้วกู Easy Easy อะไรกูเห็นมึงตายใหญ่รอบเลยคนเนี้ย เออไม่กด โอเค เอามันก็จะอัดแม่งก็อยู่ในนี้เหรอ โอเคชนะครั้งแรกไม่ช่วยเลยได้ไหมเปลี่ยน เอเซ่ อ่ะ เอากระสือมาได้ไหมไม่เอาเลยชาลงชาลีอ่ะ เถอะขี่คือน่ากลัวไม่เอา อ่ะอะไรวะเอาหมดหมดหมด เนี่ยกระสือ กลางวันมันเป็นหญิงมีลูกศิษย์ทรมานทรมานทรมาน ธรรมดานี่หว่า ง่ายเอาง่ายเลย ทำกันเลยนะครับ ฉันเอานะเอามา เปิดไม่ได้ กูเจอกระสือแต่ครั้งแรกมันก็ควรจะหนีได้แล้วมั้งมันก็ควรมาหลบหรอก ใครบอกให้มึงแหลกไว้แต่เร็ว ถ้าวิ่งไปชนผีนะเว้ย ไม่ สร้างเกมให้สว่างกว่านี้ไม่ได้หรือไงเนี่ย ในเกมจริงมันไม่สว่างเกมจริงมันสว่างกว่านี้นะคะ โรงพยาบาลหาลากอะไรไฟสักดวงยังไม่มีเลยโรงพยาบาลไร้คุณภาพ อ้าว มาแล้ว
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงวิ่งสิคะ
วิ่งสิคะวิ่งสิคะรออะไรไม่รู้ วิ่ง อ้าวเกมแรกเอ้า เอา โอ้ยกระสือกลางวันมันเป็นหญิง ทุกสิ่งก็ได้ เอาโหย เสียงอะไร น่ากลัวชิ ตามฉันมา เฮ้ยโหยเจ๊ กลัวน่ากลัวกว่าผี ไปแล้ว ไอ้ห่าเพื่อน ดับเบิลคู่เลย อยู่ข้างล่างนั่น มาแล้ว เพื่อนเราก็ด้วยอ่า กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
คืออะไร
ยิ้มแย้มช่างเจนระดา งามสง่าหน้าชิดเชยชม ตกกลางคืนมีผัวกับไก่ ทิ้งระไปเที่ยวกินพูดตม
ไอ้ห่าตัวจริงนี่หว่า แดง แดงมึงอ่ะ ครับไฟแดงครับ ใคร ก็เรามีทางออกแล้ว เราไม่เคยลงเดิน เราจะลงชั้นไหนอ่ะ ไม่ประเด็นคือทางออกแล้วกูจะออกยังไงเนี่ย สิบเหรียญเลยเหรอพี่ เอ้า ไอ้ห่าแต่ โอเค เดี๋ยวนะโอเค เกมนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สมควรแก่เวลาเนี่ย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ